สนับสนุนโดย U-Star เครื่องสำอางระดับซุปเปอร์สตาร์ โออิชิ เทรนดี้โร โออิชิ เกี๊ยวซ่า จุฬาเฮิร์บ แมริโกล แอคเน่เจล มอรินก้า รีแพร์เจล ยูเทิร์น บิวตี้แคร์ และเรียว
เชี่ยเฟรม มึงตื่นก่อนดิวะ
ครับอาบน้ำเสร็จแล้วเหรอ ขอนอนต่ออีกแป๊บได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้ มึง กูมีเรื่องจะบอกว่ะ
เรื่องอะไรอ่ะ
เลือดกูไหลอ่ะ
ฮะ เรื่องอะไรวะ
เฮ้ยเบา
เฮียขอโทษ เรื่องอะไรวะ
ก็เลือดอ่ะ จากที่มึงทำเมื่อวานน่ะแหละ มึงจำไม่ได้เหรอวะ
เชี่ย กูขอโทษ กูไม่รู้ว่ามันแรงไปอ่ะ แล้วมึงเจ็บมากไหม
เจ็บดิสัตว์
เอางี้ วันนี้มึงไม่ต้องไปโรงเรียนแล้ว เดี๋ยวกูจะพามึงไปหาหมอ
ไม่ได้ อาทิตย์นี้กูหยุดไปครั้งหนึ่งแล้วด้วย
เออน่า มึงหยุดเรียนวันหนึ่งดีกว่าเจ็บทั้งวันนะเว้ย
แต่
พอเลย
มึง
พอเลย เดี๋ยวกูอาบน้ำแต่งตัวแบบไม่เกิน10 นาที นั่งเฉยๆอ่ะ อย่าขยับมาก เดี๋ยวเจ็บ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เป็นอะไรมาคะ
ไม่ใช่ผมครับ คนนั้นครับ
อ๋อ
เฮ้ยไอ้บุ๊กมาเร็ว มาเร็วครับ นี่ครับ
ค่ะน้องคนที่ไม่สบายมีอาการเป็นไงบ้างคะ
บอกเขาไปดิ
เออ คือ
นี่ก่อน นี่ คืองี้ครับ เมื่อวาน ผมกับแฟน มีอะไรกันทางทวารหนักครับ แล้วเหมือนจะแรงเกินไปอ่ะ เป็นแผลด้วยครับ แล้วเมื่อเช้าก็มีเลือด แล้วก็อย่างนี้หมอพอจะรักษาได้ไหมครับ เชี่ยวพูดแบบนั้นได้ไง ก็จริงปะ
อ่าได้ค่ะงั้นเดี๋ยวพี่ขอชื่อคนไข้ไปด้วยนะคะ
ณรงค์ศักดิ์ครับ
งั้นเดี๋ยวรับบัตรคิวแล้วรอตรวจเลยนะคะ
ได้ครับไป นั่งรอกัน
เออ
เฮ้ย น่ารักอ่ะ ให้จับมือด้วย
กูไม่ได้ให้จับ แล้วมึงบอกเขาได้ไงว่ากูกับมึงเป็นแฟนกัน
จะให้บอกว่าอะไรอ่ะ เพื่อน คนแปลกหน้า แล้วมีอะไรกันเนี่ยนะ มันไม่น่าเกลียดไปหน่อยหรอ
ก็จริงอะ อีกเยอะไหม
หมายถึงอะไรหรอ
ก็คนที่มึงกำลังคุยนี่ไง
ก็เยอะนะ ทำไมอ่ะ
เปล่า ตอบทุกคนไม่เมื่อยไง
กูไม่ได้ตอบทุกคนซะหน่อย แค่ส่วนมากอ่ะ
โอ้ย แล้วมึงคุยได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายเลยเหรอวะ
อืม ผู้หญิงก็ชอบนะ แต่ผู้ชายก็ดี เป็นไรวะ ทำหน้าบึ้งอีกแล้ว มึงเจ็บแผลหรอ
เปล่า ไม่เจ็บสักหน่อย
ถ้างั้นเดี๋ยวยามาก็กินยานะ เดี๋ยวก็หาย เออ กูถามได้ยังดิ
ว่า
มึงเคยทำอะไรแบบนี้กับใครปะวะ
ไม่เคยดิเนี่ยครั้งแรกเลย โคตรแจ็คพอตเลยเนี่ยเจอมึงอะ
เจอกูดิ โชคดี กูขอเตือนมึงเลยนะ ทีหลังอ่ะ คิดดีๆก่อนเปิดห้อง มึงต้องตกลงกับคนที่มึงนัดก่อน นอกจากมึงจะเสียทั้งเงินคนเดียว เขาอาจจะไม่มาตามนัดมึงด้วย อีกอย่าง มึงวางโทรศัพท์กับกระเป๋าตังค์ไว้บนหัวเตียงอ่ะ โคตรล่อตาโจรเลย ถ้าไม่ใช่กูอ่ะ มึงโดนปล้นหมดตัวแล้ว
ก็กูไม่เคยนี่หว่า
มึงแม่ง โคตรน่าเป็นห่วงอ่ะ
คุณณรงค์ศักดิ์เชิญห้องตรวจภายในค่ะ สำหรับตัวนี้นะคะ รับประทานหลังอาหารเช้ากลางวันเย็นนะคะ
ครับ
ถ้าทานหมดก็หายแล้วนะ
ครับ
เท่าไหร่ครับ
200 บาทค่ะ
ไม่ต้อง เดี๋ยวกูจ่ายให้ นี่ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ ถุงยางมานี่ เดี๋ยวกูถือให้
บ้ามีแค่นี้ก็ถือได้
ก็กูจะถือให้อ่ะ จะทำไม
งั้นก็ถือไปเลย
เออไอ้บุ๊ก ติดใจมึงว่ะ ไว้วันหลังนัดเจอกันได้ปะ